ไอ้เราจะได้กลับมาได้ดีออนนะ โอ้ โอ้ย เฮ้ย เอ๊ะเอาเอานี่ทำแผลให้พร้อม
Ada.
เอดา
Ada?
เอดา
Damn it.
บ้าเอ้ย โอเคกลับมาแล้ว มาในชุดที่แบบว่า
Ada? Where are you?
เอดาคุณอยู่ไหนเนะ นี่เอดามา ทำไมมันหักเงี้ย บอกแล้วว่าไทยแลนด์ปีนขึ้นไปแล้วมันหักอ่ะ บ้าไปแล้ว เราเอาเอาดินปืนไปหน่อยแล้วกันเผื่ออนาคตข้างหน้าเราแบบเราไปเจอ จะได้คอมไบได้ง่ายๆอิช yeah นะ จำเป็นต้องลุยจริงๆแต่ว่าเรามีช็อตกัน
That's a pleasant smell.
เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ไม่จะเป็นไอ้จระเข้ที่มันอยู่ในน้ำเหมือนตัวเมื่อกี้เนี่ยเราก็จะยิงมันด้วย ลูกซองนี่แหละ ต้องไปทางไหน ขวาร้ายซ้ายดี ก็ไปซ้ายก่อนแล้วกัน ซ้ายทางตัน ไม่ไปเห็นอะไรแบบๆว้าว ได้กระสุนลูกซองมาครับ เจ๋ง อ๋อใส่เพิ่มได้ด้วยโอเค เพิ่มความจุแม้เป็นหก โอเคมาทางนี้แล้วไปฮะ ขึ้นขึ้นเพื่อนขึ้นเออ โอ้ นายเป็นไรอะ โดนทุบซะเล่เลย โอ้ ไม่ได้ใช่คนเดียวด้วย ดูจากทรงไม่น่าจะติดเชื้อตายเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาลองปืนช็อตกันหน่อยดิ เรียบร้อย โอ้ โอ้โหจับอกมันมันเจ็บ มันเจ็บมากโอ้ โอ้ย หรือว่าพี่ก็ตกใจ ที่สงสัยแบบยิงไม่ได้บอกเห็นปะ ล็อกโอเคมีทางเดียว มีซอมบี้ตรงนี้ตัวหนึ่ง ไปเรียบร้อย อันนี้ก็ล็อก จะล็อกอะไรกันเยอะแยะเนี่ย ไปดีกว่าฮะเรากระสุนก็ต้องประหยัดหน่อยเพราะว่า มันมันไม่ค่อยมี เอา มีมีดด้วย เก็บไว้กัน เดี๋ยวเรากลับมาเอาไม่เป็นไร โอ้ โอ้ เออ โหย เสียงอะไรวะ ก้อนเนื้ออะไรนะ อะไรวะ อะไรวะน่ะ เจ๋ง คอมไบเลย ดี ได้กระสุนลูกซอง โอ้ จุได้แปดนัดเลยเหรอ สุดยอด จะได้ไม่ต้องเปลืองพื้นที่มากเท่าไหร่ อะไรวะน่ะ มันขยับ ดีๆทำไมมีหางเลย เราวิ่งผ่านไปเลยได้ไหม วิ่งเลย เฮ้ย กูว่าแล้ว เอามีด มีด เออ เออ เอาไปดิ มีดไปกินนี่ขึ้นก่อนเลยครับ จังหวะนี้ตัวอะไรไม่รู้ อะไรกันวะ ไม่แน่ ไม่แน่ เอา ลงน้ำไปแล้ว มันไม่น่าตามขึ้นมาได้หรอกมั้ง ใช่ไหม ว้าว รถราง
Cable car.
รถราง
Interesting.
น่าสนใจดีนี่ อู้ดีนี่ ไป ขึ้นไป ปอกแป๊ก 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 เอียด อ่ะ ตรงนี้แถวนี้มีอะไรเปล่า ไม่มี
Where'd she go?
กระดาษ เธอไปไหนแล้ว สำเนาอีเมลถึงสำนักงานอัมเบร่า อะไรฮะเนี่ย เดี๋ยวนี้อะไร อ่า อะไรนะ เอช ดับเบิลยู จี ไม่รู้ กดไปมั่ว มันรหัสอีกแล้ว หรือว่ามันอยู่ในใบเมื่อกี้นี้หรือเปล่า มีอะไรป่ะ ไม่มีหรอก มันคงไม่ใบง่ายขนาดนั้นนะ ไปฮะ ทำไม อ๋อ คัตซีน ตัวอะไรอีก หืม หืม
I don't like the sound of that.
ฟังดูไม่ดีเลย อืม
Come on.
เดี๋ยวเข้า เออเออเออ
Ada.
เอด้า โอเค Waste Disposal
I'm coming, Ada.
ผมกำลังไป เอด้า เดี๋ยวนะ เรา ไม่มีเครื่องเล่นเทปพอดีเลยตรงนี้ ใส่เลย โอเค อ่า ได้โปรด โอ้ ได้โปรด หยุด อย่า หยุดนะ เออ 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 ไม่ ไม่นะ อย่า ไม่ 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 ไอ้สัตว์ประหลาดอย่าทำเขาอย่าทำเขาเออ โอ้ เอาหนูก็มากิน สารใส่อะไรทำไมหนูมากินด้วย
The virus. I'll bet those rats spread it.
ไวรัส พวกหนูเป็นตัวแพร่เชื้อแน่ๆ เดี๋ยวนะทำไมหมวกมันสลับสีสีส้มสีชมพูอยู่นั่นแหละ กล่อง เก็บเทปอ่ะ ไม่เก็บเว้ยทิ้งเลย ใช้แล้วทิ้งนี่นี่ โอเค โอ้ที่ท่อระบายน้ำ เอ๊ะเดี๋ยวนะข้างหลังเรามีลูกกระสุนปืนเหรอ ผมไม่ทันสังเกตเลยเนี่ย โอเค สองนัดก็เอา ไปฮะ ไป เอ๊ะเดี๋ยวนะ หนุ่มนั่นมันจะลุกขึ้นมาเลย ไป ทางนั้นหรือว่าทางนี้ เอ้ยทางนั้นมีตู้เซฟเว้ย แต่ว่าเราก็ไม่รู้รหัสอยู่ดีป่ะ แล้วก็มีซอมบี้เอาเป็นว่าผมไปทางนั้นก่อนแล้วกัน เครื่องมือ ตรงนี้มันเป็นตรง นี่อะไร มีใบ ใบข้อมือเฮ้ยใบข้อมูลเฮ้ยใบข้อมูลเฮ้ยถูกแล้ว ส่งของต่อไปยังที่หนึ่งระบุรหัสผ่านเขียว แล้วรหัสผ่านเขียนด้วยชอล์กอยู่ที่ข้างตู้โปรดอย่าลืมทิ้งทิ้งก่อนลบ ฮะ ส่งของต่อไปนี้ไปยังตำแหน่งที่ระบุไว้ในคำสั่งแล้วตู้นิรภัยความเก็บความร้อนอ่ะฮะรหัสผ่านอยู่ข้างตู้เขียนด้วยชอล์กเอ้า เอ้าเอ้าโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจไงนี่ไง ซ้ายสองขวาสิบสองซ้ายแปด ซ้ายอันนี้ขวา ซ้ายสอง ซ้ายสองขวาสิบสองป่ะเออ แล้วก็ซ้ายแปด อ่าน่ะเก้าแล้ว เอาใหม่ ซ้ายสองสามเฉย ซ้ายสองขวาสิบสอง แล้วก็ซ้ายแปด โอเค ได้อะไรมา อะไรวะน่ะ พานท้ายปืนลูกซองว่ะ เจ๋งโอ้โห ครบเซตแล้วทีเนี้ยฮะลุงสนใจสักหน่อยเปล่าสักหน่อยเปล่าขอเก็บนะ อย่าลุกนะไม่เอานะไม่ชอบ เออดีละไม่ต้องลุกหรอก อยู่ตรงนั้นไป ไปมา โจมาสเตชัน เอาดีเอาดีเอาดี ไม่นี่ไง มาชูมงชูมืออะไรแล้ว อันนี้เราไม่มี เก็บไว้ฮะ แต่เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นผมว่ามันจะลุกมาอีกแน่เลย เราไปทางไหนก่อนดี อ่ะ เปิดเลย ไม่รู้ว่าเปิดก่อน อันนี้ไปไหน อ๋อ ตรงนี้ ไม่ไว้ใจเท่าไหร่แฮะ ท่อระบายน้ำนี่มันมีตัวอะไรบางอย่างตลอดเลย อ่ะนี่ไง ตัวนี้มีหมุนๆ ให้เราหมุน ไปนี่ก่อน หมุนเลย ว้าว จะว่าไป อ่า แล้วก็ เฮ้ย จะแว้นกันทำไมเยอะแยะเนี่ย เสียงมันเข้าไมค์หมดแล้วอ่ะ บ้าจริง นี่มีอะไร โอ้ กุญแจ บันได เอ้ย หยุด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 ก่อน หยุดก่อน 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 ลีออน ลีออน เรายังไม่รู้เลยนะอะไรมันอยู่ข้างล่าง มีแต่ก้อนเนื้อเต็มไปหมด แปลว่าฉันจะยังไม่ไปแล้วกัน ไม่รู้ว่าตอนท้ายด้วย บอกว่า ระแวงเหลือเกินว่าไอ้ตัว โอ้ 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 วิ่ง วิ่งด่วนเพื่อน วิ่ง วิ่งเลยลีออน วิ่ง วิ่งช้าจัง วิ่งเร็วๆสิ อะไร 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 ทำอะไรอ่ะ ขึ้นได้เหรอ ขึ้นได้เหรอ ตัวอะไรอ่ะ ปรสิตเหรอ ว่าไอไม่ได้กินหรอกเว้ย นี่ ไปฮะ หมุนต่อ ร้อนวันนี้ ค่อนข้างจะร้อนเลย เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะทุกคน อากาศแปรปรวนนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ รู้สึกว่าอากาศนี่จะปั่นป่วนเหลือเกิน จะว่าไป เอ่อ เอา เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้ ไป เหนื่อยปะเนี่ย กระสุน โอเค นี่ ดักไว้ก่อน ไอ้พวกแบบเนี้ยเราชอบลุกขึ้นมาจริง ฉันรู้อ่ะ ฉันรู้ทันพวกแกหมดแล้วอ่ะ ไม่ต้องมาทำเป็นแอปแอนอน โอเค ดูไปไหนละ ไปหมดตอนนี้ เดี๋ยวเราลืมสำรวจตู้ โอ้ ไม่นะลีออน นายลืมของแน่ เอ๋ เราอยู่ไหนเนี่ย อืม หมุน คุ้นๆว่ะ โอ้ นี่มันทางอ๋อไอ้ตัวนี้นี่นะ แต่ว่าเราไม่ได้เอา โอ้ระเบิดก็เต็ม แต่ว่าเราไม่ได้เอาไอ้ ไอ้ที่ไข่มาด้วยนี่ดิ เกมมันวางแผนไว้หมดแล้วเนาะ แบบว่ามันวางแผนให้เราไปไหนก็ได้ แบบว่าวางให้อะ ช่วยไปมาวิน สบายดีไหม ฮัลโหล มาวิน เดี๋ยวนะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของหน่อยแล้วกัน ผมว่าเราเก็บของมาเยอะมากเลยอะ เราเก็บ เก็บยาไปสักสองอันไป แล้วก็เอาอันนี้ออกมา เอาดินปืนเก็บเข้าไป เออ ให้มันดูแบบ อืม ให้มันมีที่ว่างหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปเก็บของอะไรเยอะ มา มาวิน เอา
Marvin!
โธ่ ไม่นะ
Oh no.
ไม่นะ ไม่นะ มาวิน ไม่น่าเลย
I'll stop this, Lieutenant.
ผมจะหยุดเรื่องนี้เองผู้หมวด
I promise.
ผมสัญญา ไม่ ไม่ ไม่ได้ยินเราฮะ มันได้ยินหรือเปล่าวะ ไม่ได้ยินหรอก ไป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  ไม่ได้กินฉันหรอกเว้ย ที่ซ่อน อะไรอ่ะ มันเป็น มีธงกัปตันอเมริกา มีวิทยุ ไอ้นี่มันอยู่ไหนเนี่ย มันคือที่ซ่อนอะไรอ่ะ เอ๊ะ ที่ซ่อนอะไรอ่ะ ที่ซ่อน เราต้องไปหาเหรอ หาเอาอะไรอ่ะ เราไม่แน่ใจแฮะ ห้องนี้ เจ๊ นี่ไงมีธงอเมริกา แล้วก็มีซอมบี้ เอ่อ เลียประตูอยู่ เลียทำไมวะ เปิดไฟก่อน ไป นอน อันนี้อะไร อ๋อ นี่ไง อยู่ด้วยกัน อ๋อ เชื้อเพลิง คืออะไรอะ ตรงนี้ป่ะ ตรงนี้มีป่ะ ตรงนี้มีป่ะ เดี๋ยวนะ มีธง เราเจอไปอันนึงแล้ว แล้ว เดี๋ยวนะ ที่ซ่อน อ้าว สรุป เราเจอตัวนี้ในห้องนี้ แต่ว่าเราไม่เจอ ต้องหาที่ที่มันมีหนังสือแบบนั้นอะ ตรงนี้ไม่ใช่ เละ บอกเลย เอ๊ะ หรือว่าห้องนี้วะ ห้องนี้เปล่า ห้องนี้เปล่า มีธง นี่ไง มีธง มีธง มีหนังสือ ใช่ใช่ ไหนอะ ไหนอะ เดี๋ยว ธงมันเล็กไปเปล่า มีโทรศัพท์ มีหนังสือ มีปากกาล้ม ปากกาไม่ล้ม แต่มีธง ไม่ใช่ตรงนี้หรอ โกงปะเนี่ย โกงปะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ก็ใช่นะเนี่ย เนี่ย โต๊ะเหมือนกันเป๊ะเลย อ๋อไม่เหมือนนี่หว่า โต๊ะมันเป็นอีกแบบนึง มันไม่ถูกอ่ะ ชั้นสองมั้ง อยู่ห้องนี้หรือเปล่า อันนี้มันห้องซักผ้า ห้องนี้เหรอมั้งใช่ไหม เฮ้ยนี่ไง นี่ไง มีให้เปิดว่ะ คือกล่องไม้ อะไรอะ ใช้คำใบ้จากรูปภาพ อ่าฮะ ไม่ใช่รวมนี่ต้องตรวจสอบ มีอะไรฮะ เปิดดิ เอ้า อะไรเนี่ย แล้วมันใส่ไหนได้ อย่าว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าว โคตรเจ๋งอ่ะ โอเค แล้วเราก็ได้เจ้าสิ่งนี้มา คืออะไรฮะ รวมได้ไหม รวม Riding Hog อยู่แล้ว โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าปืนช็อตกันแล้วมั้งเนี่ย ดูดิ โอ้โห แล้วคือแบบพี่แกดูดูวิธีพี่ที่พี่แกถือปืนนะ จึ๊บ อื้อหือ แล้วยิงทีนี่มือข้อมือไม่หักเลย แค่ปืนมันปกติมันก็ผมว่ามันหนักแล้วนะ เฮ้ย แต่ว่าเราพูดกันไม่ได้หรอก ลีออนสักอย่าง ก็ติดตั้งไปเลย อะไรอีก โอเค ขอบคุณครับ กระสุนแมกนัม แต่ว่ากระสุนมันค่อนข้างจะน้อยให้เราต้องเก็บไว้ก่อนนะ นี่เราเดินดูตู้ตรงนี้ ว้าว ทำไมมันให้มาเยอะจังวะ ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีไงไม่รู้ โอ้ โอ้ย ไม่เห็นทุกคน แม่งเอ้ย มันมืดเกินอ่ะ ผมมองไม่เห็น ก็ระเบิดไปนะ มีทางว่ะ โชคดีไปที่เรามีทางนะ ไม่ได้เดินกลับ แม่งโคตรไม่คุ้มเลย ระเบิด โอ้ เละ ลงคลิปไปไม่รู้จะว่าไงแล้ว ถ้าแบบ ลงคลิปแล้วติดเหลืองชัวร์ <laughs> ความรุนแรงเกินคาด อ่ะ ใช้เสร็จแล้วเหรอ งั้นก็ทิ้งเลย ยาตรงนั้น เราคงต้องทำใจ เฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไร วะ
What the hell was that?
เออ ใช่นะมันตัวบ้าอะไร แต่ว่าซอมบี้พวกนี้จะไม่ลุกขึ้นมาใช่ไหม
Oh my god. This is getting worse.
พระเจ้าช่วยนี่มันเลวร้ายเรื่อยลงเรื่อยๆเลย เก็บปืนไหนดี ช็อตกันเหรอ หรือว่าปืนนี้ ปืนนี้แล้วกัน โอ้ ชิบหายแล้ว มาดิ นี่ไง นี่ไง ตายปะ ไม่ตายหรอ ไม่ตายหรอ ตายเปล่า เฮ้ย ไม่ตายว่ะ นี่ไง นี่ไง เลเซอร์ เลเซอร์ เอาดิ เอาดิ บอกแล้ว ปืนนี้เอาไว้กำจัดพวกแกโดยเฉพาะ แต่ว่ามันไม่ได้มีตัวเดียวหรอก งั้นก็เอาระเบิดไป เออ เออ เอาดิ วิ่งฮะ วิ่ง วิ่งฮะ จังหวะนี้วิ่งฮะ เรา โอ้โห มาอีกตัวแล้วเว้ย โอ้โห น่าเกลียดอะ แค่ห้องมันก็น่าเกลียดแล้ว ตัวมันก็น่าเกลียดอะ น่าเกลียดน่ากลัว ไม่มีอะไรไหม ไม่มี เอ้ย เดี๋ยวนะ ม่วงๆ ชมพูชมพู เอ๊ะ นี่อะไร ทำอยู่อะไรตรงนี้อ่ะ ไม่โดนอีก อ่ะ ยิงก็ได้วะ มิสเตอร์ Raccoon มืดไปหมดแล้วฮะ โอเค ปืนไฟ อ๋อ รู้แล้ว ทำไมถึงให้ถังเคมีนี่มา เพื่อที่เราจะได้ ใช้คู่กับเจ้าสิ่งนี้
Just.
ก็ดูว่ามันจะตาย มันไม่ตายวะ ชิบหายแล้ว วิ่งเลยทั้งนั้น แง่โบ เอ้ยเอ้ย เอาดิ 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 ไม่ตายว่ะ ลูกกระสุนหมดแล้วนะเนี่ย ตายยัง ไป ตายแล้วก็วิ่งสิ โอ้โห คนหัวลุก วิ่งกลับไปทางไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาลง เอ้ย เฮ้ย ฟังเด็ก เจ็บ เจ็บ เจ็บว่ะ เจ็บว่ะ ลงดิ ลงดิ แล้วก็วิ่งดิ วิ่งดิ รออะไรอ่ะ ไปเร็ว ไม่มาอีกแล้ว ตรงเนี้ย บอกเลย อ๋อ ใกล้ตายนี่หว่า อ่ะ โอเค เออ ค่อย แบบว่าหายอะไรพึ่งหน่อย เมื่อกี้นี้แบบ โอ้ล้อแหละ โหก็นึกว่าอยู่ไกล ไปดีกว่าไม่อยากเสียเวลาพวกมัน ค่อนข้างมั่นใจว่าเรือกับม้าอยู่บนผนังเดียวกัน เรือกับม้าเรามีม้า ม้า ม้า ตัวนี้อะไร อันนี้บิชอป เอ่อ นี้ กลับไปกัน เรือกับม้าอยู่บนผนังเดียวกันงั้นหรือ อันนี้ม้า นี่ม้า ใช่ม้า ส่วนอันนี้เรือ เฮ้ย นี่ควีน บ้าไปแล้ว นี่เรือ อืม เขายังบอกอีกว่า ส่วนบิชอปกับควีนไม่ได้อยู่ติดกัน ควีนกับเรืออยู่ตรงข้ามกันเหรอ ถ้าควีนกับเรืออยู่ตรงข้ามกัน ควีนก็น่าจะต้องอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เพราะว่า บิชอปไม่ได้อยู่ติดกับควีน แต่จะให้เอาควีนมาไว้ตรงนี้มันก็จะติดกับบิชอป แต่ว่าหรือว่าเรือเรา อยู่อีกฝั่งตรงนี้ปะ เรืออยู่นี่ แล้วก็ เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวนะ บิชอปมากี้ก่อน เอามานี่ เอาบิชอปมานี่ อ่านกัน ค่อนข้างมั่นใจว่าเรือกับม้าอยู่บนผนังเดียวกัน ส่วนบิชอปกับควีนไม่ได้อยู่ติดกัน บิชอปกับควีนไม่ได้อยู่ติดกัน ควีนอยู่กับตรงข้ามกับเรือ บิชอปกับควีนไม่ได้อยู่ติดกัน แปลว่าบิชอป ไม่ได้อยู่กับควีน แต่ว่า ควีนจะกับเรืออยู่ตรงข้ามกัน แปลว่าควีนจะต้องอยู่ตรงนี้ ส่วน เอ่อ นี่ก็ต้องเป็นเรือเพื่อที่จะให้มันอยู่ตรงข้ามกัน แล้วจากนั้นเราก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ อันนี้อาจจะต้องเป็นบิชอปที่อยู่ตรงนี้ เพราะว่า ควีนจะไม่อยู่ติดกับบิชอป อืม ใช่ไหม เฮ้ย ใช่ว่ะ อะไร save ทำไม ถ้า save อย่างนี้ก็ต้องแบบว่า เอาละครับสำหรับ part นี้ แหม่ รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นแบบว่าไขปริศนาอย่างเดียวเลย เราแทบจะไม่ได้บวกหรือว่าได้ fight อะไร แล้วก็ไอตัวน่าเกลียดน่ากลัวที่มันอยู่ใต้ท่อนี่แม่งโคตรน่ากลัว ไม่ใช่แค่น่ากลัวธรรมดาแม่งน่าเกลียด เออ เอาเป็นว่าพูดเท่าไหร่ก็ไม่สามารถอธิบายมันได้ว่ามันน่าเกลียดขนาดไหนอะนะ ก็คงต้องขอจบ part นี้เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ